อ่ะสวัสดีทุกคนกันนะครับ วันนี้ผมก็จะมาทำการสอนเพิ่มยอดวิวนะ จะเป็นวิวของแพลตฟอร์ม TikTok นั่นเองนะครับ ว่าวิวตัวนี้นะครับ หรือว่าเป็นการเปิดการมองเห็นของคลิปวิดีโอของเราเองอ่าทำยังไงก็มาดูกันได้เลยนะครับ อย่างแรกให้ทุกคนนะครับ เปิด Google ขึ้นมาก่อน แล้วก็พิมพ์ไปเลยนะว่า เค เอ็ม ขีด ที เอส แบบนี้นะ เว็บไซต์ใช้งานจะอยู่อันแรกนะครับ ให้ทุกคนกดคลิกเข้าไปได้เลย อ่าพอถึงตรงนี้นะครับ ถ้าใครมีชื่อผู้ใช้รหัสผ่านแล้วทำการลงชื่อก็ใช้งานได้เลยนะครับ แต่ถ้าใครยังไม่มีอ่าสมัครสมาชิกอยู่ตรงนี้เลยนะ ชื่อผู้ใช้อีเมลรหัสผ่านยืนยันรหัสผ่านนะครับทำการกรอกให้ครบถ้วนเลยนะครับเนาะทั้ง สี่ อย่างนี้อ่าอีเมลมั่วได้ชื่อผู้ใช้มั่วได้นะครับ รหัสผ่านก็มั่วได้นะครับ แต่ก็ทำการจดเอาไว้กันด้วยเนาะเพื่อการเราลืมนั่นเองนะครับอ่าแล้วก็ติ๊กสองช่องนี้นะครับ เมื่อทำการกรอกครบถ้วนแล้วนะครับทำการติ๊กสองช่องแล้วนะครับทำการสมัครสมาชิกไปได้เลยอ่าแล้วผมจะมาลงชื่อเขาใช้กันนะครับ อ่าเมื่อเราล็อกอินเข้ามาแล้วนะครับ ให้ทุกคนมาดูที่หมวดหมู่กันนะครับ หมวดหมู่ก็จะเป็นแพลตฟอร์มต่างๆเลยอ่าหลักๆก็จะเป็น Facebook YouTube TikTok แล้วก็เป็น Instagram นะครับ หรือว่า ไอ จี เนาะ Instagram ตัวนี้อ่าแล้วก็มีแพลตฟอร์มอื่นๆอีกนะครับ ด้านล่างทุกคนสามารถเลื่อนลงมาข้างล่างสุดได้เลยนะครับสำหรับหมวดหมู่นะครับอ่าตรงหมวดหมู่ตัวนี้นะครับจะเป็นเพิ่มต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเพิ่มผู้ติดตามเพิ่มไลค์นะครับ เพิ่มคนดูไลค์นะครับ หรือว่าจะเป็นเพิ่มยอดวิวอ่าดันการตลาดของพวกท่านได้นั่นเองนะครับเนาะติดตามแฟนเพจอะไรก็มีหมดนะครับ ก็ลองอ่ามาใช้บริการกันดูอ่าส่วนผมก็จะมาเลือกหัวข้อฟังก์ชันด้านบนนะครับ กดไปที่อ่าเป็น TikTok นะครับ ตรงหมวดหมู่ก็จะเป็น TikTok ล้วนเลยนั่นเองนะครับ ทุกคนสามารถเลือกได้เลยนะครับ ว่าต้องการบริการตัวไหน ผมก็จะหาคำว่าเพิ่มยอดวิวตัวนี้นะ และดูตรงบริการบริการทุกคนเลือกเลยนะครับ ว่าต้องการแบบไหนนะ ราคาต่างกันนะครับเนาะอ่าผมก็จะเอาเป็นรวดเร็วมากคุณภาพสูงตัวนี้นะครับอ่าและให้ทุกคนนะครับอ่านคำเตือนตรงนี้ก่อนนะครับ แวะอ่านกันก่อนนั่นเองนะครับ เดี๋ยวเราทำอะไรผิดพลาดไปเราก็อาจจะได้แก้ไขได้นะครับ แล้วเจอหัวข้อลิงก์อ่าลิงก์ตัวนี้นะครับ ก็ง่ายๆเลยนะครับ เป็นลิงก์คลิปวิดีโอนั่นเองอ่าผมก็จะเอาเป็นวิดีโอตัวนี้นะครับเนาะอ่าที่มี เจ็ดร้อยห้าสิบสอง นะครับ คนดูตัวนี้นะครับทำการกดไปแล้วกดวางอ่ากดลิงก์ด้านบนระหว่างได้เลยนะครับ แล้วเจอหัวข้อปริมาณ อันนี้คือปริมาณยอดวิวนะครับ ที่เราต้องการจะเพิ่มนั่นเองนะครับ ผมก็เพิ่มไปนะครับ ขั้นต่ำทางเว็บไซต์จะอยู่ที่ร้อยหนึ่งอ่าก็เพิ่มไปเลยนะครับ พอค่าบริการขึ้นมาทุกคนนะครับ กดสั่งซื้อไปเลยอ่าระบบก็ได้รับคำสั่งซื้อคุณแล้วนะครับ เพียงเท่านี้เราก็แค่รอยอดวิวเพิ่มขึ้นนะครับ ก็ง่ายๆเลย มีเพียงไม่กี่ขั้นตอนเองนะครับเนาะอ่าใช้เวลาเพียงแค่หนึ่งนาทีนะครับ เราก็จะได้ยอดวิวกันแล้วนะครับ เป็นการเปิดการมองเห็นอ่ายิ่งปั๊มเยอะก็ยิ่งได้วิวเยอะนั่นเองนะครับ ขออนุญาตแนะนำเว็บไซต์กันต่อเลย จะมีประวัติการสั่งซื้อนะครับ บอกเราเลขออเดอร์บนสุดคือเลขออเดอร์ล่าสุดที่เราเพิ่งสั่งซื้อไปนะครับ สามารถกรอบและก็แจ้งแอดมินเขาได้เลยนะครับ ถ้ายอดมันไม่ขึ้นยอดขึ้นช้านะครับอ่าหรือว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับ เกี่ยวกับที่เราทำไปเนาะ ก็ลองแจ้งเขาดูนะครับ แล้วจะมีหัวข้อปริมาณค่าบริการบอกอะไรหมดเลยนะครับ ซื้อวันที่เวลาไหนนะครับเนาะอ่าหัวข้อต่อไปนะครับ จะเป็นการเติมเงินนะครับ การเติมเงินนะครับ การเติมเงินจะมีอยู่ ห้า ช่องทางหลักๆเลยนะครับ จะเป็นสแกน คิว อาร์ Code นะครับอ่าอั่งเปา Wallet นะครับ Crypto Perfect Money แล้วก็ True Money Wallet นั่นเองนะครับอ่าถ้าใครนะครับสนใจสัตว์ก็สะดวกทางไหนนะครับ ก็สามารถเลือกช่องทางการเติมเงินได้เลยนะครับอ่าเราก็จะมีแบบอ่าเป็นสแกนแนบสลิปนะครับอ่าทุกธนาคารเนาะเราสามารถเอาสลิปนะครับอ่ามาใส่ตรงนี้ได้เลยนะครับ แล้วกดยืนยันไปเลยอ่าหรือว่าถ้าใครยังไม่เข้าใจนะครับ ก็ลองอ่านหัวข้อตรงกลางกันดูนะครับคำแนะนำตรงกลางเนาะอ่าในแต่ละช่องทางก็จะมีบอกกันอยู่เลยนะครับอ่าแล้วก็หัวข้อต่อไปกันดีกว่านะครับ จะเป็นอ่าตัวช่วยเหลือนะครับ ตัวช่วยเหลือตัวนี้นะครับก็คือให้เราเลือกนะครับ หัวเรื่องเนาะว่าเราต้องมาทำการเรื่องอะไรนะครับอ่าไม่ว่าจะเป็นเรื่องของคำสั่งซื้อนะครับ เรื่องของการชำระเงินอ่าหรือว่าเรื่องอื่นๆนะครับ ก็สามารถแจ้งเขาได้เลย ถ้าเป็นเรื่องของคำสั่งซื้อก็ง่าย ๆเลยนะครับ เลขออเดอร์นะครับที่ผมบอกไปต้นคลิปนะครับ เราสามารถก๊อปมาแล้วก็วางตรงนี้ได้เลยนะอ่าแล้วก็เลือกหัวข้อคำร้องขอนะครับว่าทุกท่านต้องการร้องขอแบบใดนะ ก็จะเป็นสั่งซื้อของฉันไม่เสร็จสมบูรณ์ เกิดปัญหาอะไรขึ้นประมาณนี้เนาะอ่าแล้วก็ขอเร่งหน่อยนะ ก็คืออันนี้ก็คือขอเร่งเนาะแล้วก็สามารถยกเลิกคำสั่งซื้อได้นะครับ ก็ลองเลือกกันดูนะครับว่าแบบไหนนะครับ แล้วก็พิมพ์ข้อความไปตรงนี้ต่อได้เลยอ่าแล้วกดส่งตั๋วไปนะ เดี๋ยวแอดมินทางเว็บไซต์นะครับจะทำการดูแลให้ทุกท่านนั่นเองนะครับอ่าหรือว่าถ้าใครนะครับอยากต้องการที่จะติดต่อกันไวๆนะครับ หรือว่าอ่าอยากให้แอดมินเร่งไวๆเลยก็มานี่เลยนะครับ ขวาล่างจะเป็นทางไลน์เนาะอ่าสามารถติดต่อสอบถามแอดมินได้เลยนะครับ ตัวนี้นะครับจะเป็นแอดมินทางไลน์ทางโดยตรงเลยนะครับ ก็จะติดต่อทางไลน์โดยตรงอ่าก็จะ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับเขาจะบริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลย สามารถสอบถามกันได้เลยนะครับทางไลน์เนาะอ่าแล้วก็ไปหัวข้อต่อไปนะครับ จะเป็นการแนะนำเพื่อนนะครับ เป็นหัวข้อสุดท้ายแล้วนะอ่าลิงก์ของเรานะครับก็ไปแล้วก็ส่งไปให้เพื่อนนะครับ คนที่อยากจะเพิ่มยอดไลค์เพิ่มผู้ติดตามอ่าหรือว่าเพิ่มอะไรต่างๆนานานะครับ เราก็ลิงก์ของเรานี่แหละอ่าส่งไปให้เขานะครับ ถ้าเขาเติมเงินผ่านลิงก์เรา เราจะได้อัตราค่าคอมมิชชั่นนะครับอ่าอยู่ที่ ห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ หรือว่าค่าแนะนำเพื่อนนั่นเองนะครับอ่าก็หมดแล้วนะครับในแต่ละหัวข้อนะครับอ่าผมขออนุญาตไปดูยอดก่อนนะครับอ่านะครับ ตอนนี้ยอดวิวก็ได้ทำการเพิ่มขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เป็นสะเก้าร้อยเนาะสี่สิบสาม แล้วนะครับเนาะอ่าก็ปั๊มไปร้อยเดียวนะครับ แต่เขาก็แถมกันให้มากมายเลยนะครับ ก็ถ้าใครนะสนใจเพิ่มยอดวิวนะครับ เป็นการเปิดการมองเห็นของคลิปวิดีโอนะครับอ่าหรือจะมาใช้บริการตัวอื่นนะครับ หรือว่าแพลตฟอร์มอื่นๆก็มีให้เลือกใช้นะครับ ก็ลองไปใช้บริการที่เว็บไซต์นี้ดู เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เว็บไซต์ไว้ด้านล่างนะครับ กับลิงก์สมัครก็ลิงก์เดียวกันเลยนะครับ สามารถกดมาได้เลยอ่าวันนี้ต้องขอบคุณทุกคนมากนะครับ ที่รับชมคลิปวิดีโอนี้นะครับ สวัสดีครับ